มาผีปอบผีปอบ มาเร็วๆมาเร็วๆผีปอบผีปอบ
ปอปอปอ
เอาเลยต่อไป
พวกมึงยังว่าแล้วว่าตีกับกูติบ่ผีซัว
หยุดทำซัวได้แล้วกูสิปราบมึงเอง
กูบ่หยุด
โอ้เขาอย่างนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเห็น
สุตีกัน สุตีกันตี สุตีตีกันตี
มันบ่มีอันนั้นเลย
เออหนูบอกของเราที่อ่านเราต้องมาให้หนูก่อนเนี่ย
เออ
เอาดิวก็ต้องเอาหน่อยดิว
เออดิวก่อน
ดิว
กล้องก็ให้ถือ
เออแล้วต่อยกับปันมาหาดิว
เออก่อนกับไปหาดิวดีกว่าเอาไปของใช่มัน
บ่ตาย
กับแค่ย่าเราจากลา
เออแล้วก็อีอา
นุ๊กมึงต้องลง
ฮะ
ต่อไหม
มึงเศร้ากันเถอะ
เอาฝากท้ายกันอ่ะอีกะลาไว้โอ้อีกะลาพึก ต่ออะไรก่อน
อีกายสลบแล้ว
อีมาพีสวะ
ต้องจำได้
มึงสิคิดว่าขาดกูได้หรอ กูอยู่มาหลายหลายปีแล้ว
เราอ่ะก็ต้องมึงต้องดึงท้องไป
มึงตายจะเถอะ
ไก่โอ้ ชาวบ้านก็นั่งเบิ่งเขาอัน หากันกันกันแล้ว
สู้กันนะตีผมพบกันดี ปอปอ มึงตายเหรอ
บ่บอกเขานะ
อีมาพีสวะ มึงยังคิดว่ามึงจะฆ่ากูได้ อย่างต่อ
เราฝากเราลงมา แล้วฝากกันลงไปพักยาดอกจากอีนุก ปานโยนของนี้ใช่มัน
ปะท้อ
อุ้ยว่าทำไมต้องขากูเขา
เออแล้วมันก็สิเขามาหามึงอีก
ของอัปรีซุปนี่เห็นไหมกูว่าได้ดอก มึงเตรียมโตไปนะหมอผีมึงเลย ตายเถอะ
แก่มันเนาะ
สุดสูง คายมันสักพัก
อุ้ยเสือมันดำเลย
อีรวมเลย รวม มึงจะมึงตื่นไป